ส่องสามสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องราคาประหยัดน่าจัดในงบไม่เกิน ห้าพัน บาท ส่องสามสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องราคาประหยัดน่าจัดในงบไม่เกิน ห้าพัน บาท สวัสดีครับผม Team Review นะครับในคลิปนี้ผมก็ขอมาส่องสามสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องราคาประหยัดน่าจัดในงบไม่เกิน ห้าพัน บาท มาให้เป็นตัวช่วยให้ทุกคนตัดสินใจกันง่ายขึ้นนะครับว่าแต่จะมีรุ่นไหนบ้างที่น่าจัดเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเริ่มกันที่รุ่นแรกกับ Samsung Galaxy A สิบสอง มีราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์ คูณ เจ็ดสิบห้าจุดแปด คูณ แปดจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้ากรัม หน้าจอแสดงผล พี แอล เอส ที เอฟ ที แอล ซี ดี Infinity V Display ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี สามสิบห้า Octa Core ให้แรมมาที่ สี่ กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro เอส ดี สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide Angle ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ครับ กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้องตัวที่สี่เป็นเลนส์ depth ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สอง สีคือ สีน้ำเงินและสีดำครับ ให้แบตเตอรี่จุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ Fast Charging ด้วยครับ มาต่อกันกับสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องราคาประหยัดน่าจัดในงบไม่เกิน ห้าพัน บาท รุ่นที่สองกันเลยนะครับกับรุ่น Samsung Galaxy เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มีราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คูณ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง คูณ แปดจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม หน้าจอแสดงผล Super AMOLED Infinity U Display ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง Octa Core ให้แรมมาที่ สี่ กิก ส่วนรอมให้มาที่ หกสิบสี่ กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro เอส ดี สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide Angle ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ครับ กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ depth ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ครับ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีคือ สีน้ำเงิน สีดำ และสีเขียวครับ ให้แบตเตอรี่จัดเต็มถึง หกพัน มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ Fast Charging อีกด้วยครับ มาถึงสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องราคาประหยัดน่าจัดในงบไม่เกิน ห้าพัน บาท รุ่นสุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะครับ กับรุ่น Oppo เอ หนึ่ง ห้า เอส มีราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คูณ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ คูณ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม หน้าจอแสดงผล Water Drop Display ขนาด หกจุดห้าสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core จี พี ยู เป็น ไอ เอ็ม จี จี อี แปดสามสองศูนย์ ให้แรมมาที่ สี่ กิก ส่วนรอมให้มาที่ หกสิบสี่ กิก รองรับหน่วยความจำเสริมภายนอกแบบ Micro เอส ดี สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย ColorOS เจ็ดจุดสอง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์มาโคร ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า เชื่อมต่อ Micro ยู เอส บี ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ สอง สาม สมาร์ทโฟน สเปคครบเครื่อง ราคาประหยัดน่าจัดหนึ่งไม่เกิน ห้าพัน บาท ถูกใจรุ่นไหน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปจัดกันได้เลยครับ